โอเค สวัสดีครับ วันนี้ตะลุยโจทย์ เอ็น แอล สอง นะครับ Day ที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าน้องๆ คนไหนเนี่ยที่รีบหรือว่าเวลาน้อยสามารถกรอไปในช่วงนาทีสุดท้ายเพื่อฟังเฉลย แล้วก็สรุปประเด็นสำคัญได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าน้องๆ คนไหนเนี่ยมีเวลาเนี่ยที่อยากให้ลอง pause วิดีโอนะครับ แล้วก็ลองทำเองก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยเข้าไปฟังเฉลยพร้อมกันนะครับอ่ะถ้าเกิดใครพร้อมแล้วไปฟังกันเลยนะครับอ่ะคนไข้เนี่ยมาด้วยเรื่องของปวดหลังนะครับ low back pain นะ แล้วก็ปวดเนี่ยบริเวณสะโพกร้าวไปยังร้าวไปต้นขาซ้าย ไม่มี night pain อาการปวดเนี่ยเป็นมากขึ้นตอนที่ขึ้นบันไดนะครับ และไอโอ้โห อันนี้ให้ risk factor มาชัดเจนเลย ถาม diagnosis นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ไปดูความรู้กันก่อนนะอ่ะอันนี้จริง ๆ เป็นเรื่องของ disc herniation เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือมันมันชัดเจนว่ามันเดินเดินขึ้นบันไดอ่ะ เดินขึ้นบันไดมันต้องต้องมีการ flex hip ถูกไหมฮะ flex hip มันต้องมีการงอตัวอยู่แล้วนะ แล้วก็การไอก็คือเพิ่ม pressure นะ ก็ทำให้มัน pain มากขึ้นนะครับของ disc herniation นะพอดี คือ disc herniation เนี่ย อันเนี้ยนะครับ มันมันเกิดจาก nerve root compression นะครับ หมายถึงว่าอาการปวดเนี่ยมันเกิดจากการที่ disc herniate ไปแล้วทำให้กด nerve root นั่นเองนะ อาการก็จะเป็น acute onset นะส่วนใหญ่มันจะเป็นใน young active person อายุยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่แต่มี risk factor เช่น occupation นะ การทำงานการมีน้ำหนักตัวที่เยอะอะไรพวกนี้นะครับ ที่เป็น risk factor type เนี่ยจริงๆก็มีหลักๆมีมี central ใช่ไหมครับ foramina แล้วก็ posterolateral แต่ posterolateral เนี่ยจะเป็น most common นะครับ posterolateral คือในรูปนี้นะครับ ถ้า central เนี่ยจะตรงกลางเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราเอาที่ common ก่อนนะครับ คือ posterolateral นะครับ sign and symptom ก็คือเป็นเป็น pain อ่ะมี with sciatica ก็คืออ่า radicular pain นั่นเองนะ ตอนที่มี flexion นะครับ ตอนที่คนไข้มี flexion เนี่ยมันจะ pain แล้วก็ radiate มานะครับ แล้วก็จะมีชา มีอ่อนแรงได้นะครับ test ที่สำคัญที่คนรู้คือ straight leg raising test positive นะครับนะ มันก็ทำการยกขานะครับของคนไข้ จริงๆก็จะมีทั้ง contralateral straight leg raising test นะครับ แล้วก็ straight leg raising test นะครับ ก็คือทั้งข้างที่เป็นและข้างที่ไม่ได้เป็นนะครับ ซึ่งถ้าข้างที่ไม่ได้เป็นทำแล้ว positive เนี่ย อันเนี้ยถือว่าแบบเป็นหนักกว่านะครับนะ specific มากกว่านะครับแต่ไม่เป็นไรแล้วก็รู้คร่าวๆไว้ ถ้ามี straight leg raising test positive ก็ก็ชงชงแล้วแหละว่าเป็น disc herniation นะครับ เพราะว่าแบบ sense space มันค่อนข้างเยอะนะครับ และที่สำคัญก็จะเป็น decrease reflex นะครับนะเพราะมันเป็น nerve root compression ใช่ไหมมันเป็น lower motor neuron นะดังนั้นต้องเป็น decrease reflex นะครับ ทีนี้ให้ดูนิดนึงครับว่า pressure นะ pressure ที่ spine เราเนี่ยมันจะ สูงขึ้นหรือต่ำลงเนี่ยเมื่ออยู่ในท่าไหนนะที่ต่ำที่สุดเนี่ยคือในท่านอน นอนหงายนะถ้านอนตะแคงก็เยอะขึ้นมานะถ้ายืนเนี่ยอ่าเยอะขึ้นละถ้าก้มตัว pressure ยิ่งเยอะเห็นไหมถ้ายกก้มตัวแล้วยกของหนักเยอะเลยนะ นั่งก็มีการงอก็เยอะเหมือนกันกว่ายืนเนาะ เห็นไหมครับแต่ว่าถ้านั่งแล้วเอนหลังไปจะเบาลง นะ ถ้านั่ง แล้วงอตัวแล้วยกของหนักอันนี้จะเยอะสุดนะครับดังนั้นเนี่ยคนไข้เวลามีการ flexion นะครับหรือก้มของยกหนักยกของหนักเนี่ยอันนี้จะปวดมากขึ้นแล้วก็ จะ radiate นะครับ ดังนั้นการ treatment เนี่ยนะครับจะเป็นอย่างแรกเป็น lifestyle modification ก่อน ก็พักนะพักหยุดการใช้งานนะ ลดกิจกรรมที่ต้องมีการก้มยกของหนักหรือนั่งนานๆเพราะว่าต้องต้องป้องอ่าหลีกเลี่ยงการมีการ flexion นะครับนะ ลดการไอเบ่งอุจจาระปัสสาวะนะเพราะว่ามันจะเพิ่ม pressure เหมือนกันนะครับพอสว่าเนี่ย นะอาจจะให้ใส่ lumbar support ด้วยนะครับเพื่อจะได้ ป้องกันนะ ไม่ให้แบบเรา ก้มตัวเยอะจนเกินไปด้วยนะครับ นะ แต่ว่าก็ จะใส่เนี่ยก็คือไม่ได้ให้ใส่นานนะครับเพราะว่าถ้าใส่นานไปเนี่ยมันจะทำให้เหมือน muscle เนี่ยมันก็ไม่ได้ทำงานด้วยนะครับเพราะเราอยากให้ muscle มันแข็งแรงนะ เราจะใส่ช่วงระยะสั้นๆเพื่อลดอาการปวดนะครับ ส่วนการออกกำลังกาย back muscle เนี่ยอันเนี้ยนะแนะนำให้ว่าฝึกหลังจากหายปวดแล้วนะครับคนไข้ปวดอยู่เนี่ยคง ยังไม่ควรทำนะครับ back muscle exercise เพราะเขาก็จะปวดด้วยนะครับ ส่วนต่อมาเป็นเรื่องของ medication นะครับก็จะมีหลากหลายนะครับยาแก้ปวด เอ็นเซด พารา opioid gabapentin pregabalin ในกรณีที่มีพวก radicular pain ใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมี steroid injection นะครับตำแหน่งที่ nerve root ที่มันมี radicular pain ขึ้นมา ถ้าสมมติ fail conservative แล้วเนี่ยก็ค่อยมาพิจารณาเรื่องของ surgery นะก็ ทั้งในกรณีที่ fail conservative หรือมี significant neuro deficit นะครับหรือว่ามี cauda equina syndrome ก็คือมี bowel bladder นะมี perianal paresthesia นะครับพวกนี้นะครับก็จะต้องทำ surgery นะจะทำแบบไหนก็คือ decompression นะครับ spinal decompression บวกลบ fixation นะครับ อ่ะทีนี้อยากให้ลองเทียบกันดูนะว่า ในแต่ละอันเวลามี low back pain เนี่ยนะเราควรที่จะแยกภาวะต่างๆอะไรบ้างนะครับก็คือหนึ่ง lumbar strain เนี่ยมันเป็นเรื่องของ muscle เป็นเรื่องของ ligament ใช่ไหม ดังนั้นก็พักก็จะหายนะครับอายุเนี่ยมันก็ไม่สำคัญมันก็เกิดได้หมดขึ้นในการใช้งานนะครับ ส่วนร่างกายก็จะเป็นแบบ diffuse tenderness นะแต่ว่าจะไม่ได้ปวดบริเวณ vertebral body นะ ไม่จำเป็นต้องให้ imaging อะไรนะครับ ก็พักยาแก้ปวดอะไรไปก็ว่าไปนะครับ ต่อมาเป็น disc herniate ใช่ไหม risk factor เนี่ยก็สัมพันธ์กับเรื่องของการใช้งาน occupation เนาะความอ้วนนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการสูบบุหรี่ สูบบุหรี่เนี่ยมันจะทำให้ตัว vascular มันก็จะ injury ไปนะ ที่มันไปเลี้ยงเรื่องของ disc อะไรเนี่ยมันก็จะลดลงด้วยนะครับ ลักษณะของ pain เนี่ยจะเป็น acute onset นะ จะมี sciatica หรือว่า radicular pain นะ และอาการจะแย่ขึ้นตอนที่มีการ flexion นะอันนี้จำไว้เลยนะ อายุเนี่ยก็จะเป็นได้ทุกช่วงตามการใช้งานนะครับ ตรวจร่างกายที่สำคัญที่ต้องรู้คือ straight leg raising test positive นะครับ neuro deficit อะไรก็จะว่าไปนะ imaging จริงๆ เนี่ยก็ต้อง confirm ด้วย เอ็ม อาร์ ไอ แต่ว่าไม่จำเป็นหรอก คือจาก clinical ก็ diagnosis ได้นะครับ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยทำในกรณีที่เออเขามี significant neuro deficit มีcauda equina syndrome อะไรพวกนี้ที่เราจะต้องทำการ imaging เพื่อจะ จำเป็นแล้วที่ต้องไปผ่าตัดหรืออะไรพวกนี้นะครับนะ ส่วน spinal stenosis เนี่ยนะเกิดจากการ narrowing ของ spinal canal นะนะดังนั้นเนี่ยทำให้ pressure มันก็สูงขึ้นเหมือนกัน แล้วทำให้ vascular มันก็ compromise ไป คนไข้ก็เกิดอาการ pain ขึ้นมาได้ ดังนั้นทีนี้การอาการ pain ที่สำคัญมันจะปวดที่ขาเนี่ยหนักมากกว่าหลังนะครับ หรือบางคนอาจจะไม่ปวดหลังเลยก็ได้นะ แต่ที่สำคัญก็คือ มันจะปวดมากขึ้นตอนที่ extension นะ เพราะว่าตอนที่ extension เนี่ย spinal canal มันจะแคบที่สุดนะ มันเลยทำให้อาการปวดเป็นมากขึ้น แต่จะดีขึ้นเมื่อ flexion นะจะตรงข้ามกับ disc herniate เลยนะสังเกตแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมี claudication นะ ก็คือหมายถึงว่าตอนเดินแล้วเนี่ยก็จะมีอาการปวดมากขึ้น เพราะว่าตอนเดินเนี่ยมันไม่มีการ flex ไง มันไม่มีการ flex มันก็เลยทำให้การปวดเป็นได้ เรียกว่า neurogenic claudication นะครับ อายุเนี่ยก็มักจะเป็นคนสูงอายุเยอะๆแล้ว เพราะว่าการที่มัน narrowing ของ spinal canal เนี่ยมันมักเกิดจากมันมักเกิดจากพวกของอ่า ligament ที่เป็น hypertrophy facet joint ที่เป็น hypertrophy ขึ้นมาอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นมักจะเป็นในคนที่สูงอายุนะครับ ทีนี้การตรวจร่างกาย straight leg raising test เนี่ยมักจะ negative มักจะ negative นะในบางรายก็ตรวจอาจจะไม่มี neuro deficit ก็ได้นะครับ อันนี้ imaging นะครับก็ต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ นะเพื่อเพื่อ confirm diagnosis นะครับ ต่อมาเป็น inflammatory back pain นะ หรือพวก spondyloarthropathy นะ ยกตัวอย่างเช่นพวก เอ เอส นะครับ ankylosing spondylitis นะ ก็จะ relate กับพวก autoimmune นะ เอช แอล เอ บี ยี่สิบเจ็ด นะครับ อาการปวดเนี่ยจะมักจะเป็นในช่วงเช้า แล้วก็จะมี morning sickness นะที่นานเกินกว่าครึ่งชั่วโมง อาการมันจะดีขึ้นเวลา movement นะครับ อันนี้มักจะเป็นในคนที่อายุไม่ได้เยอะนะ น้อยกว่า สี่สิบ เป็นโรค autoimmune ตรวจร่างกายก็จะมี decrease ของ อาร์ โอ เอ็ม ของ back ได้ มี Schober test ได้นะครับ Imaging เนี่ยก็ทำการเอ็กซเรย์ก่อนนะครับ ดู spine ดู เอส ไอ joint นะครับ เบื้องต้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดังนั้นกลับมาที่ข้อนี้นะครับ มี low back pain และ pain เนี่ยมี radiate ไปที่ left thigh นะก็ มี ลักษณะของการปวดมี radicular pain นะ การปวดเนี่ยเป็นมากขึ้นตอน เดินขึ้นบันไดแล้วก็ไอ ก็ชัดเจนว่ามันมีการ flexion มีการเพิ่ม pressure นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็นึกถึงเรื่องของ disc disease นะครับ ก็คือ herniated disc นั่นเองนะในคนนี้นะครับ อ่ะต่อมาดูอีกข้อนึงครับ หญิงเนี่ยมีอาการปวดร้าวลงมาขาขวา เวลาก้มตัวแล้วจะรู้สึกว่ามีอาการปวดมากขึ้นอ่าแต่ถ้าได้เดินแล้วจะรู้สึกดีขึ้น อาการปวดลดลง อ่า แสดงว่าอะไร อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ก็คือมีการก้มตัว มันก็ต้องเป็นมากขึ้นใช่ไหมเป็นเป็นเรื่องของ disc แล้วก็ปวดลดลงเมื่อ เมื่อเรา ไม่ได้ flex แล้ว ตอนที่เดินเนี่ยมันก็ เป็นเป็นท่ายืนแล้วใช่ไหมครับ มันก็ไม่ได้มีการ flex ที่มากขึ้นอะไร ดังนั้นก็จะเป็นข้อ B นะ intervertebral disc นะครับ เหมือนเดิมจำไว้เลยก็ได้นะ ถ้าการปวดเนี่ยแย่ลงเมื่อ flexion นะครับ นึกถึง disease ไว้ก่อนเลยนะครับ ต่อมา low back pain นะ มี radiate pain ไปยัง buttock thigh แล้วก็ foot นะ ก็คือร้าวไปขาเลยนะ มี straight leg raising test positive โอ้โหชัดเลยนะว่าเป็นอะไรเนาะโจทย์ชงมาขนาดนี้ก็ต้องเป็น disc herniation นั่นเองนะ ถาม management นะครับ management อันนี้ก็คงต้องตอบ เรื่องของเป็น อ่า conservative treatment ก่อนใช่ไหมครับ คงยังไม่มาในตอนนี้แหละนะยังคงยังไม่มา ควรจะตอบเป็น conservative treatment ก่อนนะครับ ซึ่งเอ็กซเรย์เนี่ยจริงๆก็ ทำก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยน management อะไรนะอาจจะแยกภาวะอื่นนะแต่ว่าถ้าเราสงสัยเรื่องของ disc herniation เนี่ย treatment conservative เนี่ยก็จะมีพวก เรื่องของ lifestyle modification ใช่ไหมครับที่บอกไปเมื่อกี้นะ back muscle exercise ซึ่งควรทำหลังจากที่หายปวดแล้วใช่ไหมครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อ นะ แล้วก็ medication ยาแก้ปวดอะไรว่าไป นะครับ นะก็ น่าจะต้องตอบเรื่องของ back muscle exercise นะหลังจากที่เขา อาการปวดบรรเทาลงคือ choice มันไม่มีอันอื่นนะครับ คิดว่า ก็คงเลือกเป็นของ conservative management ก่อน เพราะว่า imaging ตอนนี้คงยังไม่จำเป็นที่ต้องทำนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ key ที่สำคัญอยากให้รู้ว่า new uh, herniated disc เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็น back pain นะ แล้วก็มี radiculopathy นะครับ อาการเนี่ยก็จะเป็นมากขึ้นตอนที่ flexion นะครับ แล้วก็จะมี sign ที่สำคัญคือ straight leg raising test positive นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ treatment เนี่ยก็จะเป็น conservative เป็น first line ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด fail conservative หรือว่ามี significant neurodeficit นะครับ หรือว่ามี cauda equina syndrome ก็ค่อยพิจารณาเรื่องของ อ่า surgery นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็น้องๆ คนไหนมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์ถามมาใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเกิดชอบเนี่ยพี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน Day เจ็ดสิบแปด นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ